สวัสดีครับผมอุดรน้อยเบ็ดเบ็ด9955ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณ2 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
มีนาโยธินครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มียอดอุดรแล้วก็วัชรพล
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ย่าง20แล้ว
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
157
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
52 53
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัด
อย่างวันนี้เราเจอกับ โรเบิร์ตเคยเจอไหม
ครับ เจอกัน2 รอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ทั้งสอง
แพ้เขามาสองครั้งเลย
ครับ
พลิกแพ้หรือว่าแพ้ขาดไปเลย
พลิกแพ้
อ๋อก็เบียดเบียดกันมาเนี่ยนะแล้วมันหลุด
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรเราจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูเป็นบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
เราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ย ได้มาขยับไหมยัง
ได้ขยับร่างกายนะครับ
อืม
ไปเดือนที่แล้ว
อ๋อวันนั้นเจอใคร
เจอกับโรเบิร์ต
อ๋อเจอเขาโรเบิร์ตด้วย
ครับ
ที่ไหนที่นี่เหรอแล้ววันนั้นเป็นไง
อ้อมน้อย ครับ ก็แพ้เหมือนเดิม
อ๋อพลิกแพ้เขาเหมือนเดิมอ๋อวันนี้เลยแก้มืออีกครับนี่
ไม่หายคาใจครับ
อ๋อคาใจอยู่ก็คือคิดว่าวันนี้น่าจะผ่านไหม
น่าจะผ่านครับ
มั่นใจแน่นอน
มั่นใจครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดมุกดาหารครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องชาวมุกดาหาร เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่ครับ
เราต่อยมาทั้งหมดนี่ทั้งหมดกี่ครั้งละที่ต่อยมา
ประมาณ40 กว่าครั้ง
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย